สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องซุ่มซีด
Fishing
นันเต้ยนอนน้อยนะครับ
นอนมาก
โอ้โหแต้มแรกนะครับ อาการเป็นไงครับ ไปหาไม้อื่นต่อครับผม เอสโกครับ ไป สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องซุ่มซีด
Fishing เอียงของมึงเนี่ย
ตอนนี้นะครับพามาออกหมายนะครับทุกคน มากันสามหน่อนะครับน้าแบงค์นะครับผม แล้วก็ น้องใหม่นะครับผม น้าเต้ยนอนน้อยนะครับ
ครับผมเหมือนครับ นอนมาก
เดี๋ยววันนี้จะพาไปทุกคนไปออกหมายกันนะครับผม เดี๋ยว พาทุกคนไปดูนะครับผม วันนี้นะครับจะมาตามหาปลาช่อนกันนะครับ ทุกคน พวกเราสามคนจะได้ตัวไหมนะครับ จะมีตัวกัดพวกเราหรือเปล่านะครับผม ไปรอลุ้นไปรอติดตามชมนะครับ ไปครับผม โอ้โห ลมนะครับทุกคน ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ ไอ้แบงค์กับน้าเต้ยนะครับ ล่อกันไปแล้วนะครับคนละไม้สองไม้นะฮะ เป็นยังไงครับ น่ามีตัวไหม มีไม่มีเราไม่รู้นะครับลองหวดก่อนไม้แรกนะครับ สุดฝั่ง โอ้โหลม อุปสรรควันนี้เป็นลมนะครับทุกคน ลมแรกอุ้ยนี่ดี ผู้ใดวันบ่มีไอซ่อน อุ้ยอุ้ย แล้วแบงค์โดนแล้วนะครับ ครับบ่โดน เฮ้ย กัดซ้ำนะครับทุกคน เขาสวนไปแล้วนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยกูจะโดนลูกปืนไหมเนี่ย โอ้โหแต้มแรกนะครับผม
โอ้โห ปลารักครับ
ไม่ใช่ ไปแล้วนะครับน้าแบงค์ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เตะไปยังไงเขา เขาจะไปย่อมบ่ได้นะ โอ้ยยา โดนแซงมาแล้วนะครับ
ส่งเหยื่อไป
ส่งเหยื่อไป ไม่แดก น้าเต้ยทำอะไรครับน้าเต้ย อ๋อฟู ฟูไปเลย เป็นไงครับน้าเต้ย อาการเป็นไงครับ ไงครับน้าเต้ย ไหนขอดูลอกหน่อยครับ โอ้โห
Oh my God!
มียกนะครับ อุณหภูมิเมื่อเช้านะครับเช็คได้สิบแปดองศานะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับ ปลาอาจจะไม่ค่อยตื่นตัวนะครับผม ถ้ามีเสียงปืนมานะกูตื่นแน่ ไปแล้วนะครับทุกคน ไปพ่อมึงกัดไม่โดนไอ้สัตว์ ปากมาเริ่มเลยนะ โอ้โห แน่ นาเตอร์ยังแก้ฟูไม่ได้เลยนะครับทุกคน น่าสงสารมากเลยนะครับ
괜찮아. 괜찮
สาย พี อี ที่ใช้วันนี้เป็น พี อี สองจุดศูนย์ นะครับ เอ้ย ดีใจกับนาเต้ยมากเลยนะครับตอนนี้เขาแก้ฟูได้แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยปลามันฉิบตรงนู้นนะครับทุกคน แทงล่อไปอีกแล้วนะครับตัวแต้มหนึ่งนะครับ โอ้โหยังสุดนะครับทุกคน เอาคนเดียวเลยนะครับไม่แบ่งคนอื่นด้วยแหมไอเราก็อุตส่าห์ชี้เป้าพามาหมายนี้ไม่แบ่งกันเลยนะครับทุกคน เอา แบ่งแบ่งไหมครับวันนี้วันนี้คิดจะแบ่งคนอื่นไหมครับ
แบ่งครับแบ่ง
เอา ให้นางอีกแบบนี้
ที่ประดู
ยังรั่ว กูจะรั่วเหี้ย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
อุ้ย
ที่ประดู
ตอนนี้ผมกับนัตเตอร์นะครับ เยี่ยแห้วนะครับสู้น้ำแบงค์ไม่ได้นะครับ
กูแค้นไอ้เหี้ย
สงสัยก็จะเอาไปหมดแล้วนะครับเพราะเป็นหมายเก่านะครับผม
เบิดเนาะ เอาไปผู้เดียวเลยเพราะแบ่งเลย
เราไปหมายใหม่กันต่อนะครับผมตอนนี้ได้เวลาย้ายหมายแล้วนะครับทุกคน ไปตะลุยหมายใหม่นะครับ เดี๋ยวผมกับนัตเตอร์จะไปเก็บแต้มมาหมายหน้านะครับผม มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เลสโกครับ ไป มาครับผม มาหมายนี้นะครับ น้าแบงค์จะวัดแล้วนะครับผมเขาวัดแล้วนะครับผมแล้วเขาก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อือหือ คนอะไรมันจะหมานจังแท้วันนี้ โอ้โห โชว์กล่องก่อนโชว์กล่องก่อนโอ้บอกโซ่ออกไปหลุดเขาเห็นกันเบื่อเนี่ย
หมาจังหวานดีกว่า
มาแล้วครับ เริ่มมาที่ไม้แรกนะครับทุกคน เช็คไม้ครับ มุดลงไป มึงจะกัดหรือไม่กัด ไปฝั่งนู้นนะครับทุกคน อืมทางลงนะครับทุกคน โอ้ แม่ นะแบงค์นะครับล่อคนเดียววันนะครับสามตัวนะวันนี้ เอาละครับ ไม้เท่าไหร่มาต่อไป ทั้งบ่อมีปลาตัวเดียวครับ ปลาหน้าโง่นะครับผม
ไปสาม
เอาไปลุ้นกันหมายต่อไปนะครับผมเลสโกครับ
Let's
ไป
บาย
เป้าหมายคือบักไซโลนะครับ โอ้สวัสดีหมายเดิมครับหมายเด็ด แม่จันแบงค์นะครับ ลวดไปนะครับผม สี่ตัวลวดนะครับสี่หมายหมายละตัวนะครับผม ของแท้อย่างนี้นะคนนี้ครับ ฟู ฟู ไป มันคือหมายสุดท้ายของเราแล้วนะ
ตอนนี้ก็อยู่เบิดบ่
อืม ใช่ ตีบหอดพร้อมดิ อุตตะ
มันตึ๊บ
อุตตะ โอ้ อันนี้กะแกะ ถ้าคุณกะแกะ โอ้
แกะที่นะแกะนะครับไม่ใช่แพะ
ลื่นเกินไปนะครับทุกคนลอก
ตัวละร้อยกว่าบาทจะตู้ตัวละห้าหกร้อยได้อยู่หรอกวะ
เฮ้ยมันบ่เกี่ยวกับราคาดอก
อยู่น้ำหยัง
ฝีมือ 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 ครับทุกคนแดดเริ่มออกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว พวกผมสามคนนะครับ จะย้ายหมายนะครับ ไปหมายสุดท้ายแล้วนะฮะ ไปเลยแล้วกันครับผม
Let's go
นะครับทุกคนหมายสุดท้ายนะครับ หมายร้อยนะครับ เตยระวังเลย มันมีหลุมกินคนอยู่ อีเหี้ยหลุมแดกคนได้ หลายหลุมเลย ไปหวดลงไปก่อนไม้แรก แดดแรงนะครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวไปไปที่ที่มันลอยๆเลยนะเอางัวแค่ไอ้แบง งัวแค่ได้นี่ส้นกูบ่นี่ ตำกูหงายลงนี่เด้ นาเต้ยคิดว่าหมายนี้นาเต้ยจะได้ตัวไหมครับ
ไม่ครับ
เอา ทำไมท้ออย่างนั้นล่ะครับไปเวท้อซะแล้วครับ
น้องแบงค์ครับไปหมดแล้วสี่ตัว
เราควรทำยังไงกับเขาดีครับ
ยอมแพ้
โอ้ไม่ยอมง่ายยอมได้เนี่ย เอาหวดไป หลุมกินคนนะครับทุกคนตรงนี้ แต่ว่าคนไม่กินหลุมนะครับ หมายข้างหน้าต้องลองเช็คดูนะครับทุกคน ไปหวดไปก่อน อาจจะมีตัวใหม่ย้ายเข้ามานะทุกคน เพราะตรงนี้นะฮะ ผมเอาขึ้นไปแล้วนะครับตัวหนึ่งฝั่งนู้นนะฮะทุกคนอาจจะเห็นจากในคลิปเก่านะครับผม แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับปลามันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับทุกคน นาเต้เป็นไงครับ
ช่วย ช่วย
สวย ให้มันรวยแต่ถ้าแบงค์กันแหละครับคนเดียว เดี๋ยวพวกผมสองคนช่วยให้เองฮะ หลับจบหลับจบ ตรงนี้มันมีนะครับทุกคนตอนนั้น ลองเปลี่ยนฝั่งย้ายมาฝั่งนี้ดู
ไม่ตีแมงเอาแต่แจกับไม่อะ
ล่มนี่ ฝืดแต่ว่า สิบว่าลอก ลอกเต้ยจากการแปลกๆนะครับผม โอ้ ลอกนาเต้ยอาการแปลกๆแล้วนะฮะทุกคน
ไปก็ว่าได้
อ้าว
影分身の術。
หายตัว อูอีอา อูอีอา ขาด ปุ่น บ่ได้ต้องลงไปเอาเหยื่อ
คน
โอ้โห
ปากกูตื่นเพื่อนเอาเลย ตีร่างกายอยู่
เงียบนะครับทุกคน ไม่เหี่ยวแล้วนะครับทุกคน จังหวะปิดกล้องนะครับกดถ่ายไม่ทันนะฮะ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับผมทุกคน นี่นะครับ ได้มาจากมุมเดิมเลยนะฮะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผม มุมนี้ได้มาสองตัวแล้วนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้ประมาณ สามสี่ขีดได้ประมาณสี่ขีดได้นะครับ ไปครับทุกคนวันนี้ผมรอดแห้วแล้วนะครับ คนแห้วเป็นยังไงบ้างครับ
คุณเฮลก็เหงา
괜찮아.
ดีนะครับยังได้เหยื่อคืนอยู่
괜 찮아요. 괜 찮아.
โดนเนียนครับ นี่ครับผม
ตีเข้าไปลึกๆครับ อืมมันดี เห็นหรือเปล่า ไปย้ำไปตรงนั้น
คุณครับผม โอ้ย
ขยับเข้าไปอีก ถ้ามันไม่ไหวก็คงไม่ต้องฝืนนะครับนะ
ส่งได้ละ
ไปตีข้างนอกก็ได้นะครับนะถ้าตรงนี้ไม่มีตัว
ดีนะมึงถึงไงอ่ะมาตัดแล้วแตก
วิ น้ำแข็งหลุมเดียวกันเลย หลุมนี้เลยครับ
ใช่รู้
อุ้ยมันเลิกนะเนี่ย
ลุมนี้ลึกวะ
อาการเป็นไงครับ
เกือบหามแตกครับ
ผมบอกแล้วมันมีหลุมอะ อีเหี้ยหลุมแดกคุ้นเด่น ใช้
ไอ้ปลาเค็มครับผม
โอ้โหตัวที่เท่าไหร่นะครับวันนี้
ตัวแต้มที่ห้าครับผม
โคตรอะไรมันจะไปหมานจริงๆฮะใช้เหยื่ออะไรครับวันนี้
กบซุปตาสีส้มนะครับผมแล้วก็
โอ้โห
ลอกอะไรไม่รู้ครับ คัน โปรฟ็อก
ไอ
รู้สึกว่า ตกหลุมแล้วแม่นกว่าเดิมครับ ตีแม่นกว่าเดิมแล้วก็ได้ปลาหมานด้วยครับ
ต้องโต๊ะเรื่องยวน
ลองดูที่
ไป ไปหลุมกินมั้ง
ใส่กระแตก
อาจจะเพิ่มอาจจะเพิ่มความหมานก็ได้นะครับ เพื่อตีเขาไปขวาคุณตีเขาไปแปะหยาคุณกองมาเบิ้ง อืม วันนี้นะครับผมสรุปยอดนะครับ วันนี้ปลารวมนะครับ แบ่งเจ๊กโตก่อน
หกตัวครับผม
เฮ้ย มันจะของไหม
ว่าไงว่าหก
บุถึง
ห้าห้าห้า
อ่า
เออ
ห้าแต้ม
ผลประกอบการนะครับ วันนี้ปลารวมนะครับ ของนาแบงค์กดไปห้าตัวนะครับ ส่วนผมนะครับ มาหนึ่งแต้มนะครับ รอดแห้วนะครับ รอดอย่างบุดหวิดนะครับผม แต่ว่ามีคนที่แห้วคนหนึ่งนะครับ นี่ นายเต้ยของเรานั่นเองนะครับ
อืม
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
อยากกลับบ้าน
แม่นครับแต่กลับบ้านครับ
ไป
นั่นนะครับ เอาขึ้นแจ้งแม่มันใช่ปะเนี่ย
เจอกันที่ไหนครับผม
คลิปหน้า
ฝากติดตามชมด้วย
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะครับผม แล้วก็กดหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้าเต้ยด้วยนะครับ <laughs> ผู้เหี้ยวของเราวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ